สวัสดีครับมาดู แกะแบบเสาแล้วทำไงต่อนะครับ แกะแบบคอนกรีตเสานะครับ ใช้เวลาเท คอนกรีตเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เราต้อง บ่มคอนกรีตไว้ในเสาประมาณ 2 วันนะครับ ถึงจะแกะแบบได้นะครับ พอแกะแบบเสาเสร็จปุ๊บก็เอาผ้าพลาสติกนะครับพลาสติกใสหุ้มเสา ตัวนี้ หุ้มแล้วก็พันไว้ตลอดเลย นะครับ ทุกต้น แผ่นพลาสติกนี่ม้วนหนึ่งประมาณ 10 เมตรนะครับม้วนหนึ่งก็พันประมาณ 3 ต้นนะครับพันทุกต้นนะครับ เป็นการบ่มคอนกรีตไม่ให้ความชื้นในคอนกรีต คลายตัวได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือการบ่มคอนกรีตในเสานะครับ หลังจากเราเทคอนกรีตในเสาประมาณ 2 วันนะครับ เราแกะแบบ ปุ๊บเคลียร์ความสะอาดเลยนะครับหน้างานนะครับเคลียร์ความสะอาดให้เรียบร้อย ปัดกวาดให้เรียบร้อยแล้วก็ น้ำราดบ่มปูนไว้นะครับน้ำราดฉีดน้ำนะครับถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ ฉีดน้ำไล่ คอนกรีตนะครับ เพื่อเป็นการ ให้คอนกรีตมันมีความชื้นคลายความชื้นได้ช้าลงนะครับ นี่ก็ แกะแบบเสาวันนี้เมื่อเช้านะครับ ครบหมดแล้วนะครับเทได้ เบ็ดเสร็จ4 วันนะครับ ก็รอ ช่าง โครงคามาขึ้นโครงคาแล้วนะครับ ช่างโครงคาก็อีกวันสองวันเข้ามานะครับ เราก็ทำความสะอาดเคลียร์หน้างาน นะครับเรียบร้อยนะว่าตรงไหน ต้องทำความสะอาดต้องนะครับ เราเคลียร์ให้เกิดความเรียบร้อยขึ้นนะครับ นี่ก็หน้างานเก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะขึ้นโครงสร้างหลังคานะครับ นี่ก็วันนี้ผมแวะมาราด น้ำนะครับราดน้ำ ของ คอนกรีตที่เทพื้นนะครับ เราก็ราดน้ำทิ้งไว้นะครับมีโอกาสเข้ามาก็มาฉีดน้ำทิ้งไว้บ่มเป็นการบ่มคอนกรีตอย่างหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้มาดูการแกะแบบเสาเรียบร้อยพันพลาสติกไว้ทุกต้นแล้ว นะครับ แบบใต้ท้องคานนะครับ มีคอมเมนต์ถามมาว่า เอ๊ะไอตัว คานยกสูงตัวด้านล่าง ทำไมไม่เทคอนกรีตปิดนะครับ เพราะว่า ไม้ด้านล่างนะครับประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ ไม้อยู่ข้างล่างมูลค่ามัน 2-3 หมื่น ยังไม่ได้แกะแบบออกนะครับ ใต้ท้องคาน ใต้ท้องคานนี่ใช้เวลา 21 วันนะครับถึงจะแกะออกได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่แกะออกเราเททึบหมดเลยนะครับปลวกเปิกเลยมันก็กินหมดนะครับอยู่ข้างใน มีปัญหาตามมาอีกนะครับ ในกรณีนี้ก็ เดี๋ยวแกะแบบด้านล่างเสร็จหมดเคลียร์ความสะอาดด้านล่างหมดถึงจะ ก่อ ปิดด้านข้างนะครับ พื้นคอนกรีตที่สูงขึ้นมา ประมาณ 40-50 เซนนะครับถึงจะเทถึงจะก่ออิฐมวลเบาขึ้นมานะครับ ถามว่าปัญหาการทรุดตัวมีไหม มีบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องไปตกใจว่าเออมันยุบมันทรุด3 เซน5 เซนมันอาจจะมีรอยแคกรอยร้าวแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ คอมเมนต์ที่ตอบแบบว่าเอ๊ะมันจะทรุดว่ามันไม่ทรุดหรอกครับ มันแค่เป็นรอยแคกรอยร้าวนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะก่อเสาขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่เราจะก่อด้านข้าง ปิดช่องว่างระหว่างนั้นขึ้นมาเนี่ย เราเทเอ็นทับหลังไปสัก15 เซนนะครับ อิฐมวลเบาแค่2ก้อนเองนะครับ มันก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวตอนขั้นตอนกระบวนการทำเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงโอเคครับ วันนี้มาดูการราดน้ำแกะแบบเสาประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ มีสาระกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ